รีโว่ตัวเตี้ยมาเลาะกล่องกันกระแทกเพื่อเพิ่มระยะช่วงเด้งสั่งเบิกโช้คหลัง
พร้อม
Proplus ปรับเก้าแกนยี่สิบจากร้านสตางค์ล้อโตที่ท่าเซอร์วิสมาแล้วค่ะวันนี้จะมาส่งงานโตโยต้ารีโว่คันนี้ค่ะเป็นลูกค้าเก่าเก่าตั้งแต่ร้านเก่าเลยนะแต่วันนี้ลูกค้ากลับเข้ามาใช้บริการที่ร้านอีกรอบนึงนำรถเข้ามาปรึกษาช่างสั่งเบิกโช้คอันดับแรกก่อนเริ่มงานให้ช่างเสือเข้าไปมุดทำการระยะยืนพื้นรถเพื่อที่ช่างแบงค์จะได้ทำการโทรไปเบิกสั่งโช้คมาให้ลูกค้าค่ะเดี๋ยวระหว่างนี้ปล่อยให้ช่างแบงค์ทำการสั่งเบิกโช้คไปเรามาเริ่มงานของเราดีกว่าค่ะทำการขึ้นแม่แรงเลยค่ะเดี๋ยวเราจะถอดล้อถอดโช้คออกช่างแบงค์จะได้ทำการมุดเข้าไปล้อกล่องกันกระแทกได้อย่างง่ายดายมาถึงขั้นตอนนี้จะต้องเอาล้ออะไหล่ออกก่อนค่ะถ้าไม่งั้นทำงานลำบากมากพื้นที่ด้านในมันคับแคบพอดีรถลูกค้ามีล้ออะไหล่ก็ต้องถอดออกก่อนและสำหรับคันนี้ลูกค้าจะให้ช่างเอาแผ่นรับน้ำหนักออกแต่ช่างแบงค์แนะนำว่าไม่ต้องเอาออกเดี๋ยวช่างทำการเปิดดัดให้เผื่ออนาคตเราได้บรรทุกก็ยังมีแผ่นรับน้ำหนักตัวนี้ซับไว้อยู่เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วช่างแบงค์ก็ทำการแสดงเลยค่ะเริ่มงานทำการเลาะกล่องให้ลูกค้าอันดับแรกจะเลาะด้านนอกก่อนทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาทั้งสองฝั่งเลยก่อนเริ่มทำการเจียจะต้องมีการขีด
กระต่าย พร้อม วัด เปล่า ค่ะ ช่าง แต่ ใจ เมื่อ และ
mark จุดตำแหน่งที่เราต้องการจะตัดก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้ไปโดนแชสซีที่ตัวรถเมื่อทำการตัดด้านนอกเรียบร้อยแล้วช่างก็จะทำการกลิ้งเข้ามาทำการตัดด้านในเลยค่ะทุกคนค่ะด้านในนี้บอกเลยว่าพื้นที่คับแคบมากเอาออกมาแล้วจะช่างเสือแงะให้หน่อยแล้วอ้าวเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับฝั่งทางด้านขวาปล่อยให้ช่างเสือทำการขัดทำความสะอาดแล้วก็พ่นเก็บสีงานให้ลูกค้าค่ะเรียบร้อยแล้วช่างแบงค์มาต่อทางด้านซ้ายบอกเลยว่าด้านซ้ายนี่ยากมากเลยค่ะทุกคนค่ะนอกจากพื้นที่จะคับแคบแล้วนะยังติดถังน้ำมันอีกซึ่งอันตรายมากเลยเพราะถ้าหินเจียสะบัดหรือพลาดไปอาจไปโดนถังน้ำมันทีละงานและตอนนี้ด้านซ้ายก็ทำการตัดออกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ก็คือตัวอย่างที่ตัดออกมาค่ะกล่องกันกระแทกสำหรับ
เมื่อ เดี๋ยว อ๋อ
Toyota Vigo Revo ตัวเตี้ยจะมีกล่องกันกระแทกยื่นลงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะช่างแบงค์ทำการเข้ามาด้านในหลังนั้นเพื่อทำการดัดเปิดแผ่นรับน้ำหนักให้ลูกค้าค่ะเปิดระยะตามที่ได้ตกลงคุยกันไว้ได้เรียบร้อยแล้วก็ไปประกอบใส่ที่รถกันดีกว่าค่ะทุกคนค่ะตอนนี้มาค่ะประกอบแหนบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแป้นแหนบมาค่ะสาแหลกมาค่ะน็อตด้วยมือกันน็อตปีนเกลียวต่อด้วยบล็อกกระแทกไฟฟ้าตัวเล็กแล้วก็บล็อกกระแทกไฟฟ้าตัวใหญ่อีกหนึ่งรอบเมื่อทุกอย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิ่งเดียวที่เราขายก็คือโช้คหลังปรับเก้า
เสร็จ
Proplus ที่สั่งทางร้านไปแล้วตอนนี้ทางร้านก็วิ่งให้เจ้าหน้าที่เอามาส่งให้ก็นั่นแหละค่ะนั่งรอไปอยู่พักหนึ่งค่ะแล้วของก็มาถึงเรียบร้อยแล้วค่ะรีบลุกขึ้นไปรับเลยค่ะเอามาทางการแกะเช็คของให้ลูกค้าเลยค่ะหลังจากนั้นขออนุญาตแปะประกันของที่ร้านไปให้นะคะโช้คที่ร้านประกันรั่วซึมไม่หนึ่งปีมีปัญหาแตกตายเอาเข้ามาไต่เปลี่ยนให้ใหม่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเดี๋ยวไปเคลมทางเจ้าของแบรนด์เองค่ะแล้วก็แปะสติกเกอร์ประกันของที่ร้านมาให้ด้วยช่างแบงก์ก็เอามาให้ดูนี้เป็นโช้คที่ลูกค้าสั่งตรงตามสเปคไหมแล้วก็มาให้ดูว่าปุ่มเปิมมาเออราคามันเท่านี้ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ก็นี่ราคาคร่าวๆก็จะประมาณนี้สำหรับโช้ค
ตัว
Proplus ปรับเก้าที่ร้านเป็นตัวแทนจำหน่ายเหมือนกันสามารถสั่งเบิกได้นะจ๊ะที่ร้านไม่ได้สต็อกไว้เรียบร้อยแล้วก็เอามาประกอบใส่ที่รถเลยค่ะทุกคนค่ะร้านสตางค์ล้อโตปัจจุบันอยู่พุทธมณฑลสายสี่ซอยกระทุ่มล้มสิบแปดค่ะอ่ะเสร็จแล้วช่างก็ทำการเอาล้อมาใส่ที่รถเลยเดี๋ยวเราจะขึ้นแม่แรงเอาสามขาออกแล้วแต่จะเข้าไปถ่ายให้ดูว่าหลังจากล้อกล่องกันกระแทกเลยช่วงเด้งมันเหลือเพิ่มจากเดิมประมาณไหนค่ะสำหรับคันนี้อ่ะเรียบร้อยแล้วค่ะช่วงเด้งด้านในก็จะเหลือเพิ่มขึ้นจากเดิมประมาณนี้เลยค่ะทุกคนค่ะยังไงก็ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านสตางค์ล้อโตเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วทำการเก็บล้ออะไหล่หมุนคืนขึ้นรถลูกค้าเลยค่ะไปเดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากลับบ้านกันดีกว่าค่ะยังไงก็ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านสตางค์ล้อโตตั้งแต่ร้านเก่ายันร้านใหม่ขายกันไปเป็นปียังอุตส่าห์กลับเข้ามาอีกขอบพระคุณมากๆเลยค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะมีปัญหาอะไรเข้ามาที่ร้านได้เลยจ้า
เมื่อ เดี๋ยว ค่ะ